สวัสดีค่ะ เรามาเริ่มทำตัวอย่างที่หนึ่งกันเลยนะคะ <coughs> หาความเร็วความเร่งของ Rigid Body ที่เคลื่อนที่แบบ General Plan Motion แล้วก็ใช้วิธี IC กับวิธี Relative Motion Analysis นะ เริ่มที่ตัวอย่างที่หนึ่งโจทย์บอกว่าแท่ง AB ค่ะ ยาว L เมตรแท่งนี้นี่เองนะคะ ปลายทั้งสองเลื่อนไปบนพื้นเอียงดังรูปนะคะปลาย B ปลาย B นะคะ แล้วก็ปลาย A นะโจทย์กำหนดให้ปลาย A ค่ะ มีความเร็ว V 0ทิศทางลงล่าง แล้วก็โจทย์กำหนดให้นอกจาก V แล้วก็บอกความเร่งมาด้วยเดี๋ยวอาจารย์ไม่พูดถึงความเร่งก่อนเนาะเราจะทำเฉพาะความเร็วอย่างเดียวแล้วก็โจทย์ให้หาความเร็วเชิงมุมของแท่ง AB ค่ะ แล้วก็หาความเร็วที่จุด B นะโดยที่กำหนดให้ไซน์เทตาเท่ากับ3ส่วน5นะคะ สังเกตว่าตอนนี้พื้นเอียงทำมุมเซตาเท่ากันเลยทั้งสองตัวนะคะโอเค จะทำให้โจทย์เราง่ายขึ้นนิดหนึ่งถ้ามุมเซตานะเท่ากับไซน์เป็น3ส่วน5ก็คือมุมฉากแสดงว่าด้านที่เหลือก็ต้องเป็น4นั่นเอง และมุมเซตานี้ก็แน่นอนว่าต้องเป็นมุม37 องศานั่นเองนะเซตาก็คือ37ด้านหนึ่งก็53โอเค นี่ไม่สำคัญเนาะโอเค คราวนี้ <coughs> มีวิธีการทำโจทย์นะ เราจะหาความเร็วค่ะ เป้าหมายก็คือหาความเร็วที่จุด B มีทิศทางไปทางไหนเอ่ย อันนี้ชัดเจนเลยเนื่องจากเคลื่อนที่บนพื้นเองเนาะ ก็ต้องไปทางนี้นะคะเรารู้ทิศทางของความเร็วที่จุด B ค่ะ เราจะหาขนาดมันได้อย่างไร โอเคนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแท่ง AB ค่ะ เราคิดว่าแท่ง AB กำลังหมุนเป็นไงเอ่ยทวนเข็มหรือตามเข็มนาฬิกา ดูหน้าตาความเร็วมาทางนี้ ความเร็วไปทางนี้ แสดงว่าจุด IC จุดหมุนน่าจะอยู่แถวไหน น่าจะอยู่ฝั่งนี้เนาะโอเค เพราะเราจะหาความจุด IC กันนะ เราใช้วิธี IC ทำไงลากเส้นตั้งฉากกับความเร็วขึ้น ลากเส้นตั้งฉากกับความเร็วขึ้น ตัดกันตรงไหน จุดนั้นก็จะเป็นจุด IC โอเค เราหาจุด IC ได้ เราก็จะหาโอเมก้าของแท่งนี้ได้เราลองมาทำดูเนาะ ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไป ฉากไหม ลากเส้นตั้งฉากขึ้นไป สมมติว่าฉากเนาะจุดนี้ก็จะเป็นจุด IC หรือเปรียบเสมือนจุดหมุนชั่วขณะนะคะ จุดหมุนชั่วขณะของแท่ง AB ณ ตำแหน่งนี้ โอเค อันนี้อาจารย์วาดแล้วดูไม่สมมาตรจริงๆแล้วสองข้างเนาะมันจะต้องเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วโอเค ด้านสองข้างนี้ต้องเท่ากันโอเคซึ่งตอนนี้เรารู้ว่ามีความยาว AB มีความยาว L เนาะเพราะด้านนี้ยาว L ส่วน2ด้านนี้ก็ยาว L ส่วน2โอเค โจทย์ต้องการทราบนะคะ2ตัวค่ะ ขนาดของความเร็วที่จุด B VB นะคะ unknown แล้วก็ แท่ง AB ค่ะหมุนด้วยอัตราเร็วเชิงมุมเท่าไหร่ <coughs> โอเมก้า AB เราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะคะหรือไม่เราก็เขียนที่แท่งแล้วก็เหมือนกันโอเคนะก็เหมือนกันเลยค่ะแบบไหนก็ได้ขอให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาแค่นั้นเอง โอเคงั้นเราเริ่มต้นเลย จะหา เนื่องจากเราทราบความเร็วตรงนี้นะความเร็วของจุด A เนี่ยโจทย์ให้มาเดี๋ยวอาจารย์เขียนใหม่ โจทย์รู้ละตรงนี้ ว่า VA ค่ะมีขนาดเท่ากับ V0 ช่วยหา VB ให้หน่อย จริงๆข้อนี้ไม่ต้องทำอะไรก็รู้เลยนะเพราะว่ามันมุมตรงนี้เท่ากันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว VB ก็น่าจะเท่ากับ VA นั่นเองเนาะเดาได้เลยแต่ว่าไหนๆก็ลองทำสักนิดนึงเนาะวิธีนี้เราก็เริ่มต้นจากการที่เรารู้ขนาดของความเร็วตรงนี้นะคะถ้าเราหาระยะนี้ได้ เราก็จะเริ่มต้นด้วยหาโอเมก้า AB ได้ก่อน นะคะโอเมก้า AB ก็หาได้จากการเอาความเร็วตรงนี้หารด้วยระยะตรงนี้นั่นเองหลังจากเรารู้โอเมก้า AB เราก็จะสามารถหาความเร็วที่จุด B ได้มาดูกันว่า VB เท่ากับ VA จริงหรือเปล่า นะเริ่มต้นโดยการหาระยะ อันนี้ก่อนดีกว่า ระยะ RA นะคะเทียบกับ IC ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ เนาะ ตอนนี้มุม ถ้าตรงนี้เป็นมุม37นะมุมแย้งมุมตรงข้ามตรงนี้37มุมนี้ก็ต้องเป็น53มุมนี้ก็ต้องเป็นเซตาหรือ37นั่นเองเพราะฉะนั้นด้านที่เราสนใจคือด้าน นี้นะคะเพราะฉะนั้นเรารู้มุมฉากโอเค เรามาหา RIC กัน จาก ไซเซตาเนาะ ไซเซตาเท่ากับเซตาตรงนี้ เท่ากับ L ส่วน2หารด้วย R A เทียบ IC ย้ายข้างนะเราก็จะได้ว่า RA เทียบ IC ต้องเท่ากับ L หารด้วย 2 หารด้วย sin เซตาหาร sin เซตาก็คือคูณด้วย 5 ส่วน 3 นั่นเอง หรือเป็น 5L หารด้วย 6 โอเคนะคะ เราได้ ระยะ R แล้วค่ะ RA เทียบกับ IC ได้แล้ว ดังนั้นเราก็สามารถที่จะไปหาโอเมก้า AB ได้เลยค่ะ เนื่องจากโอเมก้า AB หาได้จาก ความเร็วที่เรารู้ VA หารด้วยระยะ RA เทียบ IC นะคะ VA ก็คือ V0 RA เทียบ IC ก็คือ 5L หารด้วย 6 ย้ายขึ้นบน เราก็ได้คำตอบแล้วนะคะถูกต้อง โอเมก้า AB ค่ะ เท่ากับ 6 V0 หาร 5L นั่นเอง อ๋อง่ายนะคะรู้โอเมก้า AB แล้ว เราก็ ไปต่อเนาะเพื่อที่จะหา VB ค่ะ VB เท่ากับเท่าไหร่ VB ก็จะเกิดจาก โอเมก้า AB คูณด้วยระยะของ B เทียบกับ IC ซึ่งตอนนี้เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เพราะฉะนั้นด้านนี้นะก็เท่ากับด้านนี้ โอเค ก็เป็น มันก็คือ VA นั่นเอง โอเคทำกลับไปกลับมากลายเป็นคือ V0 นั่นเอง ได้คำตอบ เรียบร้อยนะคะสองข้อ ได้ทั้งความเร็วขนาดของความเร็ว ที่จุด B แล้วก็โอเมก้าของแท่ง AB อันนี้เราไปลองใช้วิธี relative motion analysis ดูบ้างเนาะโอเค ต่อเลยเนาะ โอเค เหมือนเดิมค่ะ เรารู้โจทย์กำหนดให้ความเร็วที่จุด A เนาะ VA เท่ากับ V0 อยากทราบ VB ว่าเท่ากับเท่าไหร่ เราอยากรู้ว่าแท่งนี้หมุนด้วยโอเมก้า AB เท่ากับเท่าไหร่ 2 ตัวแปรนะคะ วิธีการของ relative motion analysis คืออะไรเอ่ย ตั้งสมการถูกต้องค่ะ จุด 2 จุดที่อยู่บนแท่ง AB ต้องเป็นแท่งเดียวกันนะ ต้องเป็นแท่ง Rigid Body ที่เคลื่อนที่แบบ General Plan Motion นะสองจุดนี้ต้องเป็นจุดที่อยู่บนแท่งนี้นะคะ อย่าเอาจุดอื่นที่ไม่ได้อยู่บนแท่งเดียวกันมาใส่ ทีเดียว โอเค ข้อนี้ง่ายเพราะว่ามันมีแท่งเดียว คราวนี้เราก็ตั้งสมการเลยค่ะ เอา VA ขึ้นก่อนก็ได้หรือ VB ขึ้นก่อนก็ได้ แล้วแต่ชอบนะจะให้ VB ขึ้นก่อนเนาะ เพราะว่าคำเราไม่รู้ VB เราก็ใส่ VB เท่ากับ VA บวก VB เทียบ A ค่ะ อันนี้คือเขียนสมการตั้งไว้เลยนะคะ สมการตั้งไว้เลย จากนั้นทำไงต่อ อาจจะวิเคราะห์นิดนึงหรือไม่ต้องก็ได้ เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าหนึ่งสมการนี้ค่ะ เรามีตัวแปรที่ไม่ทราบค่าได้แค่2ตัวนะ ก็คืออย่าง VB เนี่ยเราไม่รู้ขนาดเรารู้ทิศ VA เรารู้ทั้งขนาดและทิศ VB เทียบ A ก็คือในเทอมของโอเมก้าคูณด้วย R เนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้โอเมก้าเราไม่รู้ขนาดแต่เรารู้ทิศนะ เราจะรู้ VB เทียบ A เรารู้ทิศโอเค เพราะฉะนั้น 2 ตัวแปรที่ไม่ทราบค่าคือขนาดของโอเมก้า AB กับขนาดของ VB นั่นเอง ซึ่งแน่นอน ตามเป้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไป แทนค่ากันนะคะ ก่อนจะแทนค่าค่ะ เราต้องกำหนดทิศให้ก่อน แกน x แกน y เนาะ อันนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียน ใหญ่นิดนึง อาจารย์ให้ไปทางนี้แกน i แล้วก็ขึ้นบนเป็นบวกเนาะ แกน j i ไปทางขวา j ขึ้นบนเป็นบวก แสดงว่า k ก็คือกำไปนะคะกำไปก็จะเป็นบวก k k ก็คือพุ่งออกนอกกระดาษ หรือพุ่งออกนอกจอคอมพิวเตอร์นั่นเอง คราวนี้ วิธีการก็คือแทนค่าแต่ละตัวค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูทีละตัวแล้วกันเนาะVB ก่อน VB ลองแทนค่าไปนะคะ VB ก็สามารถที่จะแตกออกได้เป็น 2 ส่วนเนาะ VB ในแนวแกน x VB ในแนวแกน y แล้วมุมนี้ก็เป็นเซตาโอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถเขียน VB ได้เป็น VB cos เซตา ทิศทาง i บวกกับ VB sin เซตา ทิศทาง j โอเค สิ่งที่เราไม่รู้นะคะ ที่เราไม่รู้ค่า ก็แค่ ตัว VB นั่นเองนะคะ แค่ขนาด VB ที่เราไม่รู้ค่า sin กับ cos เรารู้ค่านะ วางไว้ก่อน ต่อไปเราไปใส่ VA ค่ะ แทนค่า VA เท่ากับเท่าไหร่ เวกเตอร์ VA ก็แตกออกได้เป็น2แนวเนาะ แนว I แล้วก็แนว J ค่ะ แนว I ก็จะเป็น V0 cos theta I แนว J เนี่ยทิศลงเนาะเป็นลบเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ลบ V0 sin theta แนว J ค่ะเรียบร้อยVA เนี่ยเรารู้หมดเลยค่ะ ไม่มีตัวไม่ทราบค่านะ ถึงแม้จะเป็นตัวแปรที่กำหนดให้นะ แต่ไม่ได้เป็นตัวแปรที่เราไม่ทราบค่า อันนี้ก็เหลือ V B เทียบ A ค่ะ คราวนี้ตัวนี้ล่ะค่ะ จะเป็นตัวที่เราทำได้2วิธี แบบเวกเตอร์ค่ะ โอเค หรือแบบกราฟิก อาจารย์จะทำให้ดูทั้งสองวิธีเลยเนาะแบบเวกเตอร์ก็คือทำยังไง ถ้าเวกเตอร์ก็คือแทนค่าเลยค่ะ VB เทียบ A ก็จะเกิดจากโอเมก้า ของแท่ง AB cross RB เทียบ A นั่นเองนะคะ แล้วเราก็แทนค่าเข้าไป โอเคทำเวกเตอร์ก่อนเลยเนาะโอเมก้า AB ค่ะ โอเมก้า AB ก็ต้องมีขนาดแล้วก็มีทิศพุ่งออกนอกก็คือทิศบวก k นั่นเอง อาจารย์ก็จะได้เป็นขนาดที่เราไม่รู้ แล้วก็ทิศ บวก k cross กับ RB เทียบ A ค่ะ RB เทียบ A หมายความว่ายังไง RB เทียบ A ก็คือให้เราไปยืนที่ A นะคะ แล้วก็ วัดไปหา B ค่ะ RB เทียบ A ก็คือเวกเตอร์ที่ลากจาก A ไปหา B ซึ่งตอนนี้เวกเตอร์นี้มีขนาดเท่ากับระยะ L ทิศทางก็คือทิศทาง I โอเค เพราะฉะนั้น R เขียน อันนี้ก็คือ RB เทียบ A นะคะ ซึ่งมีขนาดเท่ากับ L ทิศทาง I อาจารย์ก็แทนค่าลงไปเลย เป็น L I โอเค คราวนี้ใส่ให้เรียบร้อยตรงนี้ไปเลย ขยับนิดนึง โอเค คราวนี้สัมประสิทธิ์มาคูณก่อนเนาะ โอเมก้า A B คูณด้วย L แล้วที่เหลือ ก็จะเป็น K cross กับ I K cross I ได้บวก J ถูกต้อง โอเค เรียบร้อยนะคะ นี่คือวิธีเวกเตอร์ค่ะ เราก็คือแทนสมการลงไปเนาะแทนแล้วได้คำตอบเป็นตัวนี้ พอได้ตรงนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็ค่อยเอามาใส่ที่นี่นั่นเองนะคะ ตอนนี้เราได้ VB เทียบ A ละ โอเค เยี่ยม นี่คือ VB เทียบ A อ่ะ ต่อไปเราลองใช้วิธีกราฟิกบ้างค่ะ สองวิธีในการหา VB เทียบ A เนาะ ถ้าใช้วิธีกราฟิก ให้เรา จัดการด้วยการ นะเรามาเขียน แท่ง A ไปหา B วิธีกราฟิกเนาะในการหา VB เทียบ A ค่ะ วิธีการก็คือให้สมมุติว่า A เป็นจุดหมุน ชั่วขณะ ให้สมมุติว่า A เป็นจุดหมุนแบบ rotation about fixed axis เลย แล้วก็ B จะมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นขนโค้งวงกลมรอบจุด A ณ ตอนนี้เรากำหนดให้โอเมก้า AB ทวนเข็มนาฬิกา นั่นหมายความว่า จุด B ก็จะต้องมีความเร็วขึ้นบน เห็นไหมแล้วเส้นตั้งฉากตรงนี้นิดนึง ก็ เหมือนกับแท่ง Rigid Body ที่เคลื่อนที่แบบหมุนนะคะ รอบแกน fix เพราะฉะนั้น V ตรงนี้นะคะ ไม่ใช่ VB เนาะแต่เป็น VB เทียบ A นะคะ เป็นขนาดของ VB เทียบ A ก็คือความเร็วของ B ที่ A เห็น เราไปยืนอยู่บน A เราจะเห็น B กำลังเคลื่อนที่เป็นส่วนโค้งวงกลมรอบตัวเรา โดยขนาดก็จะหาได้จากโอเมก้า AB คูณด้วย R ระยะระหว่าง AB ซึ่งในที่นี้ก็คือ L นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นโอเมก้า AB คูณด้วย L ค่ะ <coughs> สรุปเรียบร้อยเราได้แล้วขนาดของความเร็วของ B ที่ A เห็น แล้วก็ทิศทางก็คือตามที่เราวาดไว้เลย ซึ่งทิศทางนี้ก็เป็นบวก J นั่นเอง อันเดียวกันไหมคะกับอันนี้ ใช่อันเดียวกันไหม โอเมก้า A B L ทิศทางบวก J ถูกต้องเลยค่ะ เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเลือกเอาเลยว่าจะใช้วิธีไหนนะคะ ซึ่งเขียนได้เหมือนกัน same yeah คราวนี้พอเราแทนค่านะคะ พอเรารู้ทั้ง 3 ตัว เราแทนลงไปในสมการเลยนะคะ ทั้ง 3 เทอมนี้แทนเข้าไปในนี้นะคะ แทนเข้าไปเสร็จทำยังไงต่อ เนื่องจากเป็นสมการเวกเตอร์เนาะ มันจะมีสัมประสิทธิ์อยู่ในรูปของ I แล้วก็ J เพราะฉะนั้นเราสามารถเขียนสมการแยกสมการในแนว I และในแนว J แป๊บหนึ่งโอเค resize แป๊บโอเคโอเค โอเคโอเค อันนี้เรามาเขียนสมการเนาะที่อยู่ในแนว I แล้วก็ในแนว J จากสมการในแนว I นะเราจะได้สมการฝั่งซ้ายก็จะมี VB ถูกไหม VB ในแนว I ก็จะเป็น VB cos theta โอเค VB cos theta ฝั่งขวาเนาะก็จะมี VA ที่อยู่ในแนว I ก็เป็นนี้แล้วก็มีเทอมไหนอีกแค่นี้เอง เพราะว่าเทอมนี้ J โอเคก็จะเท่ากับ V 0 cos theta นั่นเอง จะทำให้จากตรงนี้นะคะ จะทำให้เราสามารถหา VB ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นจากสมการนี้จะทำให้เราได้ว่า VB ก็คือ V0 นั่นเอง โอเค เรียบร้อยได้คำตอบ ต่อไปค่ะ เราดูสมการในแนว J บ้าง เทียบสัมประสิทธิ์ในแนว J นะคะ แนว J ค่ะ จากสมการนี้เนาะ แนว J ก็จะมี VB ก็จะมี VB sin theta นะคะเขียนไปเลย VB sin theta เท่ากับ ฝั่งขวามือก็จะมี2เทอมเนาะแนว J ก็จะมีตัวนี้ บวกกับตัวนี้ก็คืออยู่ในแนว J ทั้งคู่นะคะอาจารย์ก็ใส่ลงไปเลย ก็จะมี โอเมก้า ABL ลบ V0 sin เซตานะคะ จากตรงนี้ค่ะ เราก็ดึง VB มาเท่ากับ V0 เพราะฉะนั้นเราย้ายข้างนะคะ เราก็จะเหลือโอเมก้า AB โอเคนะคะ เราก็จะได้ว่า โอเมก้า ABL เท่ากับ V0 sin เซตาสองครั้งนั่นเอง นะคะ V0 sin เซตาก็คือ3ส่วน5เพราะฉะนั้นย้าย L มาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวจะลบ นี้เลยเนาะเอา L ออก แล้วก็เอามาหารฝั่งนี้ ก็จะได้ว่า326 V0 หารด้วย 5L อันนี้คือคำตอบ เห็นนะคะ เราก็จะได้คำตอบ โอเมก้า AB เท่ากับ 6V0 หารด้วย 5L เรียบร้อยคำตอบเหมือนกันไหม ลืมพูดถึงหน่วยไปเลยเนาะ หน่วย V ก็ต้องเป็นเมตร per sec เนาะ หน่วยโอเมก้าก็ต้องเป็นเรเดียน per sec โอเค คำตอบเหมือนกันไหมV เท่ากับ V0 โอเมก้า 6 V0 ส่วน 5L 6 V0 ส่วน 5L V0 เหมือนกันเลยค่ะ ทั้ง IC แล้วก็ Relative Motion Analysis โอเคนะคะ จบตัวอย่างที่ 1 ไปแบบง่ายๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเจอกัน ในตัวอย่างที่ 2 สวัสดีค่ะ